สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มานั่งเล่นใต้ต้นไม้ โอ้ อากาศดีดี กินนมกินนม กินนมอร่อย อร่อย อร่อย โคตรจึ้ง โคตรจึ้ง เติมพลัง เติมพลังกายพลังใจ โอ้ ใต้ต้นไม้ อย่าว่ามีงูเด้อ ขยันกัน แซ่บดีพี่น้อง อากาศดีดีใต้ต้นไม้ ใต้ร่มไม้ชายคา ช่วงนี้งานหลายบ่ได้เฮ็ดคลิปเลย แทบจะไม่ได้ทำคอนเทนต์เลย แต่อย่าลืมกันเด้อพี่น้อง งานหลักข่อยหลาย เราต้องทำงานหลักเราก่อน นี่สบายดี อยู่กับต้นไม้นี่ โอ้ อากาศดีดี พู้นน่ะ อากาศร่มรื่นแจ่มใส โคตรจึ้ง โคตรจึ้ง หม่องหากินเด้เนี่ย มันเป็นหม่องหากินของข่อย <laughs> อยู่กับต้นไม้ถ่ายจั่งใดก็งาม ถ่ายยังไงก็สวย สวยจึ้ง สวยจึ้ง สวยจริงๆนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ